ตลอดทั้งปีที่เด็กดี V Star เหล่านี้ ฝึกฝนอบรมตนเอง และมุ่งมั่นทำภารกิจเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก ยี่สิบแปด มกราคมนี้ วันที่ดาวแห่งความดีทุกดวงจะมารวมกัน
ได้ประโยชน์ความรู้และสาระมากมายค่ะทำให้รู้สึกว่าการทำความดีไม่ใช่เรื่องยากและทำความดีและมีคนยกย่องและเห็นความดีของเรา
มีความสุขมากค่ะ แล้วสนุกสนานแล้วได้ความรู้ด้วยค่ะ
พ่อกับแม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมโครงการศีลธรรมโลกนี้ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมให้แสดงให้โลกของเรารู้ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมโลก และจะร่วมกันพัฒนาโลกของเราให้ดีมากขึ้นครับ
ชมนิทรรศการแห่งความดีครั้งยิ่งใหญ่ สนุกสนานไปกับฐานกิจกรรมเปี่ยมสาระจากพี่ๆวีเชียร์กว่า สามพัน ฐานเต็มพื้นที่ สัมผัสประสบการณ์เต็มอิ่มจาก ดี เอ็ม ซี The Movie Theater ร่วมเรียนรู้ในซุ้ม V Star นานาชาติ ของขวัญและของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ท่ามกลางความชื่นชมของผู้มีเกียรติในวงการศึกษาระดับประเทศ และผู้นำระดับนานาชาติ ร่วมปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ต่อหน้าพุทธปฏิมากรนับล้านองค์ ร่วมกันร้องเพลง Change the World รับทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ และปิดท้ายด้วยการแสดงพลุสุดอลังการ สุดยอดกิจกรรมดีๆ ที่ทุกคนรอคอย V Star Change the World.